สวัสดีครับ Sportbar Update วันนี้จะมาพูดเรื่องราวของศูนย์หน้ายอดดาวยิงครับกัปตันทีมสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษแฮร์รี่เคน ที่เริ่มต้นชีวิตใหม่ในฤดูกาลนี้ครับกับการย้ายไปอยู่ทีมบาเยิร์นมิวนิกทิ้งท็อตแนมฮอตสเปอร์ไว้เป็นอดีตครับเพื่อก้าวหน้าไปเพื่อคว้าแชมป์เรื่องราวของเขานั้นเป็นอย่างไรไปติดตามกันครับ แฮร์รี่เคนนั้นเคยเป็นเด็กฝึกของอาร์เซนอลด้วยนะครับหลายคนอาจจะไม่รู้แต่ทว่าก็ไม่ได้ก้าวขึ้นมาอยู่กับทีมปืนใหญ่จนในที่สุดครับย้ายไปอยู่หลายๆสโมสรด้วยการยืมตัวจนมาวันหนึ่งครับก็ได้กลายเป็นทีมเยาวชนของสเปอร์ครับก็ยังไม่ได้รับโอกาสในช่วงแรกถูกปล่อยให้ทีมอื่นยืมตัวไปนอริชซิตี้หรือกระทั่งเลสเตอร์ซิตี้จนในที่สุดครับวันหนึ่งโอกาสของเขาก็มาถึงในฐานะดาวรุ่งนะปี 2013-2014 ภายใต้การคุมทีมของอังเดวิลัสโบอาร์ตครับกุนซือวัยหนุ่มก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นทีมเชอร์วูดตำนานของทีมในเวลาต่อมาเขาเริ่มเล่นตอนแรกเนี่ยในบทบาทของปีกซ้ายนะครับยังไม่ใช่กองหน้าตัวเป้าแต่กว่าที่จะยิงประตูแรกของตัวเองได้เนี่ยเป็นวันที่เจอกับซันเดอร์แลนด์นะวันนั้นยิง1จ่าย1ทำให้ทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์เอาชนะแมวดำไปได้5-1จากนั้นก็ได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องครับจบฤดูกาลแรกของเขากับท็อตแนมฮอตสเปอร์ลงเล่นไปทั้งหมด10นัดทำไป3ประตูกับอีก2แอสซิสต์ถือว่าไม่เลวเลยทีเดียวสำหรับดาวรุ่งชาวอังกฤษในเวลานั้น หลังจากนั้นครับฤดูกาลต่อมาก็ได้รับการไว้วางใจนะของกุนซือคนใหม่ในตอนนั้นครับอย่างมาริซิโอ โปเชตติโนก็ให้แฮร์รี่เคนลงเป็นกองหน้าตัวหลักให้กับทีมทันทีทั้งๆที่ในทีมตอนนั้นนะครับมีโรเบโต โซดาโดมีเอ็มมานูเอล อเดบายอร์แต่ว่า2คนเนี่ยพึ่งพาได้น้อยกว่าทางด้านแฮร์รี่เคนที่เป็นดาวรุ่งสิแฮร์รี่เคนก็ตอบแทนความไว้วางใจครับยิงไปได้21ประตูกับอีก5แอสซิสต์จากการลงเล่นไป34นัด แต่ว่าถ้ารวมในทุกรายการเนี่ยก็ยิงไปได้ถึง31ประตูเลยทีเดียวปีนั้นคว้ารางวัลรองดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกรวมไปถึงรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมของ PFA ไปครอง จากนั้นเขาก็กลายเป็นตัวหลักของทีมมาโดยตลอดจนกระทั่งฤดูกาล 2015-2016 ปีนั้นทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมพาทีมสเปอร์ลุ้นแชมป์เบียดกับเลสเตอร์ซิตี้ครับแต่ทว่าเมื่อจบฤดูกาลทีมนั้นไปได้แค่เพียงอันดับ3โดยอาร์เซนอลแซงขึ้นไปแต่ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีของแฮร์รี่เคนครับซึ่งกลายเป็นทั้งตัวหลักเป็นทั้งดาวซัลโวของทีมหลังจากนั้นก็ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมจนกระทั่งล่วงเลยถึงปี 2018-2019 ครับตอนนี้จำนวนการยิงประตูของเขาเริ่มลดลงมาหน่อยเพราะว่ามีการเปลี่ยนการเล่นเปลี่ยนบทบาทจากกองหน้าตัวเป้าแบบ striker ครับให้เล่นเป็น forward เล่นเป็น false nine บ้าง เล่นเป็นกองหน้าตัว ตัวต่ำถอยมาเป็น playmaker ให้กับทีม กลายเป็นว่าหลังจากที่เขาปรับตัวอยู่พักหนึ่งครับคราวนี้ครบเครื่องเลย จะยิงเองก็ได้ จะจ่ายให้เพื่อนก็ทำได้ดี ในภาษาฟุตบอลเขาเรียกว่า complete forward นั่นก็คือเป็นคนที่จบสกอร์ได้เองก็ได้ ส่งให้เพื่อนก็ได้ เป็นกองหน้าที่สมบูรณ์แบบ เท้าซ้าย เท้าขวา หรือว่าลูกโหม่ง นอกจากนั้นยังมีการเข้าทำแบบ set piece อีกนะฮะนะ open play ที่ทำได้ดีอยู่แล้ว ลูกเปิดจากด้านข้างเข้ามา ลูกเปิดแบบไหนเข้ามาแฮร์รี่เคนสามารถจบสกอร์ได้หมดครับ แต่การเล่นแบบ open play ก็เป็นหนึ่งอย่าง และการเล่นแบบ set play ก็เป็นอีกหนึ่งอย่าง เพราะเขาสามารถยิงลูกโทษได้ดี ยิงลูกฟรีคิกก็ได้อีกด้วย สรุปผลงานของแฮร์รี่เคนครับ ตลอดเวลาที่อยู่กับท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยเขาคว้าดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกไปถึง 3 สมัย 2015 2016 ปีนั้นยิงได้ 25 ประตู 2016 2017 ยิงได้ 29 ประตู 2020 2021 ยิงได้ 23 ประตู และยิ่งไปกว่านั้นครับ คว้าดาวซัลโวฟุตบอลโลกปี 2018 ด้วยจำนวน 6 ประตู ผลงานยอดเยี่ยมมากๆ มันมีแต่อยู่ที่ตรงนี้แหละครับ เขาไม่เคยก้าวไปคว้าแชมป์กับทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้เลย ยิงไปได้ 278 ประตู เป็นดาวซัลโวสูงสุดของทีมสเปอร์ เป็นดาวซัลโวสูงสุดของทีมชาติอังกฤษ เหนือกว่าทางด้านเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันกองกลางตัวเก่งของทีมสิงโตคำรามที่คว้าแชมป์ฟุตบอลโลก 1966 เหนือกว่าเวนลูนี่ เหนือกว่าทุกคนในอังกฤษครับ แต่ว่าสิ่งที่เขาไม่มีก็คือ trophy ไม่เคยประสบความสำเร็จแบบเป็นชิ้นเป็นอัน นอกจากรางวัลส่วนตัว รางวัลดาวซัลโว รางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยม แต่กับสเปอร์ครับ มีคำพูดว่าตราบใดที่เขายังอยู่ที่สเปอร์เนี่ย เขาจะไม่มีทางคว้าแชมป์ 2-3 ฤดูกาลที่ผ่านมาครับก่อนหน้าที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จะคว้าตัวเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์ทีมเรือใบสีฟ้าของเป๊ปกวาร์ดิโอลามีการติดต่อทาบทามอยากได้แฮร์รี่เคนมารับบทบาทเป็นกองหน้าตัวเป้าให้กับทีม แต่ทว่าสโมสรสเปอร์ก็ไม่ยอมปล่อย ยื้อแล้วยื้ออีกโกงราคาจนทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ถอดใจ แล้วก็ไปคว้าเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์มาแทน หลายคนบอกว่าถ้าวันนั้นเปลี่ยนจากฮาแลนด์เป็นแฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนก็คงจะประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ไปแล้วแต่นั่นก็คือคำว่าสมมุติไงครับปีต่อมาตกเป็นข่าวกับแมนยูหลังจากแมนซีไม่ได้มีข่าวกับแมนยูบ้างก็ไม่ได้เช่นกัน สุดท้ายเลือกที่จะไปอยู่กับทีมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเปลี่ยนวัฒนธรรมใหม่ เปลี่ยนภาษาเปลี่ยนสไตล์การเล่น แต่ฟอร์มของเขาไม่เคยตกลงมาเลยนะครับ ยังเป็นดาวซัลโวสูงสุดของบุนเดสลีกาในปัจจุบันนี้ ลงเล่นไป 21 นัด ยิงไปแล้ว 24 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์ ไม่ตกลงเลยฟอร์มของเขา อีกอย่างหนึ่งคือในแชมเปี้ยนลีกก็ยิงอีก 4 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์เรียกว่าอันตรายทั้งในลีกและในยุโรป แต่ความผิดหวังที่เขาต้องลบมันออกไปให้ได้นั่นก็คือความพ่ายแพ้ครับแฮร์รี่เคนอ้าวในลีกอย่างที่เล่าไปครับทำได้แค่ได้ลุ้นนะ แต่การเข้าชิงในฟุตบอลถ้วยก็เคยเข้าชิงมาแล้ว 4 ครั้ง กับสเปอร์เนี่ยปี 2015 เข้าชิงลีกคัพครับกับเชลซี แล้วก็พ่ายแพ้ไป ได้มีโอกาสชิงลีกคัพอีกครั้งครับ คราวนี้เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้บ้าง แต่ก็แพ้ไปอีก ปี 2019 เข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับลิเวอร์พูลก็ลงเอยด้วยผลเดียวกันนั่นคือความพ่ายแพ้ กับทีมชาติอังกฤษ ฟุตบอลยูโรปเข้าชิงกับอิตาลีครับยูโร 2020 นะแล้วก็พ่ายแพ้กับอิตาลีไปอีกเป็นพระรองมาตลอดสุดท้ายตัดสินใจไปอยู่กับบาเยิร์นครับทีมที่คว้าแชมป์บุนเดสลีกามา 11 สมัย และเปิดฤดูกาลด้วยการลงเล่น DFL Super Cup เจอกับอาเบเลซิกแพ้อีกไม่มีอะไรจะพูดแล้วกับตรงนี้ไม่รู้ว่าอะไรมันเกิดขึ้นนะกับแฮร์รี่เคนไปอยู่กับทีมใหม่ยังทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องสร้างตำนาน บทใหม่เป็นดาวซันโวที่เหนือกว่าตำนานในอดีตอย่างเกิร์ตมุลเลอร์อย่างเลแวนดอฟสกี้เข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้ทันทีทันควันแทบไม่ต้องปรับตัวใดๆเลยแต่ที่มันแปลกก็คือทีมบาเยิร์นทั้งทีมฟอร์มตกพร้อมกันหมดเลยครับประกอบกับคู่แข่งในบุนเดสลีกาไบเออร์เลเวอร์คูเซนที่ไม่เคยคว้าแชมป์บุนเดสลีกามาก่อนเลยภายใต้การคุมทีมของซาบีอลอนโซในปัจจุบันกับสร้างผลงานเหนือกว่าบาเยิร์นมิวนิกตอนนี้ไม่รู้แล้วครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นระหว่างนักเตะที่ไม่เคยคว้าแชมป์มาก่อนเลยสักครั้งอย่างแฮร์รี่เคนหรือทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซนที่ไม่เคยคว้าแชมป์บุนเดสลีกามาก่อนเลยสักครั้งใครจะล้างอาถรรพ์ของตัวเองได้สำเร็จก่อนกันทีมห้างขายยาหรือว่าแฮร์รี่เคนเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรครับคิดว่าแฮร์รี่เคนจะทำสำเร็จหรือเปล่าอาจจะไม่ใช่แค่บุนเดสลีกานะครับเพราะยังมีลุ้นอยู่ในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ก็อย่างที่หลายคนทราบผลกันแล้วครับปกติเนี่ยบาเยิร์นมิวนิกเจอกับลาซิโอไม่เคยแพ้นะครับชนะมาตลอดเมื่อคืนนี้บาเยิร์นมิวนิกไปบุกรังอินทรีฟ้าขาวลาซิโอครับและก็พ่ายแพ้มา1-0จากประตูชัยของชิโรอิมโมบิเล่ก็ต้องบอกว่าอาถรรพ์ของมันแรงจริงๆนะก็ต้องรอลุ้นครับคอยเอาใจช่วยกันต่อไปเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรครับกับเรื่องราวของกัปตันทีมสิงโตคำรามดาวยิงสูงสุดของประเทศอังกฤษยิงสูงสุดในทีมชาติแต่กำลังจะกลายเป็นบุคคลที่ไม่เคยได้รับรางวัลในฐานะแชมป์เลยสักครั้งเดียว และคงเป็นฉายาที่เขาคงไม่ชื่นชอบนะครับแฮร์รี่เคน ราชันไร้บัลลังก์ สวัสดีครับ